ถ้ารถยนต์ท่านเกิดเครื่องโอเวอร์รันนะครับผม
บ่ดับเลยวะ
อย่างแรกก็อย่าตกใจครับ แล้วก็เปิดฝากระโปรงรถ แล้วก็ดึงกิ๊บล็อกตรงฝาครอบกรองไส้กรองอากาศนะครับ แล้วท่านก็ถอดเสื้อ เอาไว้อุดท่อที่อากาศที่เข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ เราปิดการเข้าของอากาศ เครื่องยนต์ก็จะดับ นี่คือเป็นวิธีที่เร็วและง่ายที่สุดนะครับ ทำได้ทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับ แชร์ไปเยอะๆนะครับผม เพราะพี่น้องบนท้องถนนที่ยังไม่รู้อีกเยอะแยะเลยครับผม ใครทำแบบนี้เจอประสบการณ์แบบนี้ทำตามผมปลอดภัยแน่นอนครับผม แชร์ไปเยอะๆครับ มีประโยชน์แน่นอนครับผม